โดยเฉพาะเลยนะครับที่อยากบอกก่อนครับโดยเฉพาะเลยว่าต้องการบวช คุณพ่อคุณแม่
เอา เจ็ดวันหรือสิบวันเนี่ยต้อง ต้อง ต้องสวดอะไรให้ ให้ได้ นะ
กับยากกับพีก่อนครับ
จะเอาสัพพีอะไรเนี่ยเอา อิติปิโส
ครับอิติปิโสภควาครับ
แล้วก็ แล้วก็พระหุง แล้วก็ การุณิโกเนี่ยเอาให้ได้เลย
ครับผม
นะแล้วเอาเอาเอาติดตัวไว้ นะ ขอให้ปณิธานของลูกจง จง ส่งผลให้กับ คุณพ่อคุณแม่ คุณป้า แล้วก็วงตระกูลนะลูกนะ เออ สึกออกมาแล้วก็ไอ้ที่ไม่ ที่มัน ที่มันเคยดื้อดื้อ อะไรที่มันนั่น เลิกสักทีหนึ่ง ก็มาทำหน้าที่ให้บ้านให้เมือง ส่งเสริมตัวเอง วงตระกูลนะลูกนะ ไอ้ชนะละมันชนะอยู่แล้วลูกเลย ชนะแน่นอนนะ
อ่าอ่าเชิญครับอ่า
เอาละ
เอาดีเอาดีเชิญ
เชิญครับ แล้วครับเอามา ของเรา ขอให้ ความสำเร็จ ในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการขออโหสิกรรมให้ ผู้ว่าและนายกเหล่าชาติสิ่งที่ล่วงเกินและขอให้กุศลบุญนั้นได้ตอบสนองให้ตลอดไปครับ อาบน้ำนาค คุณแม่คุณพ่อ คุณพ่อ เนี่ย
บอกเขาก็ไม่ได้แล้วสาม
พ่อแม่ได้เกาะชายพระเหลืองขึ้นสวรรค์แล้วอันนี้
ผมก็ยี่ห้า ยี่ห้าผมก็ร้อย
ขออาบน้ำหน่อยให้กุศลผลบุญในนี้นะให้พ่อแม่ได้รับบุญกุศลตัวเองแล้วก็ญาติพี่น้องด้วยทุกคนและเข้าสู่ประชาชนต่อไป